เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านสวนพื้นที่กว้างครับพื้นที่เยอะ หนึ่งไร่กับอีก ยี่สิบเจ็ด ตารางวาตัวบ้านก็สภาพดี มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ จอดรถได้ สาม คันในโรงจอดรถครับ และก็มีอาคารอเนกประสงค์ให้ด้วย สวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ อาคารอเนกประสงค์เก็บปุ๋ยเก็บยา ภายในยังสภาพดีกับพื้นที่ด้านหลังกว้างๆครับ ปลูกสวนทำแปลงเกษตรได้สบายเลยทีเดียวครับ เหมาะทำบ้านพักผ่อนบ้านพักตากอากาศ ทำสวน สบายๆชิลๆครับ ทำเลดีนะครับ ใกล้ตลาดสด ซีเจ โลตัสนะครับ ใกล้ร้านค้า ใกล้โรงเรียน ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเพียบนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่กันดาร บรรยากาศดีร่มรื่นตามนี้ครับ หนึ่งไร่ยี่สิบเจ็ด ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังขายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ แปลงนี้อยู่เทศบาลตำบลด่านเกวียนนะครับ อำเภอโชคชัย ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ